ทุกคนเบื่อกันไหม เวลาที่เรากำลังนั่งฟัง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังฟินๆเลย ก็ดันมาเจอโฆษณาครับทำให้เราเนี่ยต้องเสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งปกติเนี่ยราคาถึง สองร้อยเก้า บาทเลยนะ ล็อกอินเนี่ยได้ครบทุกอุปกรณ์เลย คุณภาพเสียงเนี่ยก็ดี สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย และการสมัครเนี่ยยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ด้วยครับ ต่ออายุเมลเดิมก็ได้อีก และมีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยสำหรับคนที่สมัครราคาเต็มอยู่เนี่ย ผมแนะนำให้ย้ายมาสมัครกับเรานะครับ สมัครวันนี้เนี่ยแถมฟรี YouTube Music อีกมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลย เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ และพิเศษสำหรับสมาชิกทุกท่านที่สมัครเนี่ยก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนเลยครับสำหรับผู้ชมที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับสำหรับเรื่องโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มันมีประมาณ เก้า โค้ดนะ ก็ Copy ไปใส่กันได้เลย ก็สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อตัวละครแล้วกันว่าเราควรซื้อตัวไหนทำหกดาวตัวไหนทำสิบสองดาวตัวไหน อันนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์สำหรับเอ่อผู้เล่นใหม่มากๆ ก็คือแนะนำให้ดูไว้แล้วก็อย่าพยายามกอคลิป เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นจุดๆแหละครับว่าตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงอะไรนู่นนี่นั่นครับทำไมถึงต้องทำหกดาวทำสิบสองดาวนะ ก็คือบอกไว้ก่อนว่านี่เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมเนี่ยเล่นเกมนี้มาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว ก็เอาความรู้ประสบการณ์ที่เล่นเนี่ยมาแชร์เพื่อนๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีคนที่เห็นต่างนะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ส่วนผู้ชมที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองไปฟังความคิดเห็นจากคนอื่นก่อนว่าเขาคิดยังไงนะ ตัวนี้ตัวนี้มันดีอย่างนี้ อ่า ตัวนี้มันไม่ดีอะไรเงี้ย ลองฟังความเห็นหลายๆคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะไปไวๆเลยนะครับ คลิปนี้ไม่อยากยืดเยื้อมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก่อน อ่า นี่ก็จะเป็นรูปนะ มีการซื้อทำหกดาว ทำสิบสองดาว แล้วก็ตัวฟรี การซื้อเนี่ยก็จะเรียงเลยจากซ้ายไปขวานะครับ ว่าควรซื้อตัวไหนก่อน แน่นอนว่า ไอ ดี ใหม่นะครับ เริ่มมาซื้อเลยพี่มังกรนะครับ โคตรมีประโยชน์ดีมากๆ ตัวแรกที่ควรซื้อนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพี่จระเข้นะครับ พี่จระเข้เนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงมากๆนะครับ สามารถแบกเกมได้เลยนะ ก็สามารถซื้อเป็นตัวที่สองได้เลยต่อจากมังกรนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรดีวะ เอาเพชรไปทำอะไรก็ดูไว้แล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะ หลังจากที่เราซื้อพี่เคไปแล้วเนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยผมแนะนำเลยเป็นตู้นะครับ ตู้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์มากๆนะ คือมันสามารถกินมอนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหรียญ clover แล้วแบบไอเหรียญ clover เนี่ยถือว่าจำเป็นสำหรับในเกมมากๆ มันสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับ เป็นตัวที่ควรซื้อนะฮะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอีนางฟ้านะครับ กูเรียกอีนางฟ้าเลยเป็นตัวที่เล่นแล้วหัวร้อนชิบหาย นางฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องพูดง่ายๆเลย ตัวที่ครบเครื่องมากๆนะ เคลียร์มอนก็ดีตีบอสก็โอเคนะครับ damage เนี่ยก็เวอร์วังอลังการมากๆ แต่แน่นอนว่ามีข้อเสียก็คือการบรรลุเทพของนางเนี่ยแหละ ถ้าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยตัวแตกไปเลยนะครับ บินหนีกูอย่างเดียวอีเวนตัวต่อไปที่ผมแนะนำให้ซื้อเนี่ยก็จะเป็นผู้ยุตินะครับ อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับที่เป็นสายรีบนะ <laughs> เพราะว่า ผู้ยุติเนี่ยสามารถ login ฟรีได้นะครับเจ็ดวันนะ ซึ่งในรูปเนี่ยก็จะบอกนะว่ามีตัวฟรีอะไรบ้างนะ ก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อตัวข้างล่างก็ได้อะที่เขียนว่าฟรีอ่ะแต่ว่าผู้ยุติเนี่ยถือว่าถ้าซื้อแล้วคุ้มค่ามากๆในการเล่น อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยอาจจะมีเพชรไม่ได้เหลือใช้มาก แต่สำหรับสายเติมสายอัดเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยนะผู้ยุติคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วเจ็ดวันเนี่ยเราก็ไปเอาหินฟรีสามสิบก้อนนะ ต่อไปก็จะเป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนเนี่ย ulti ได้ไวขึ้นนะ แต่ว่ามีข้อเสียก็คือมันใช้ส่วนผสมของมังกรเยอะไปหน่อย นี่เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียของเธอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิญญาณดาบ วิญญาณดาบเนี่ยสามารถซื้อต่อจากผีเสื้อได้เลย ตัวนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ มีประโยชน์ก็คือเขาเพิ่ม damage ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็สามารถตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ด้วย แต่ว่ายังไม่จำเป็นต้องทำหกดาวหรือ สิบสอง ดาวก็ได้ ซื้อติด ไอ ดี ไว้เล่น พี วี พี ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไป buff damage ให้ด่านนั้นๆได้นะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเจ๊เคียว เจ๊เคียวเนี่ยก็คือแนะนำเหมือนวิญญาณดาบเลย ซื้อติด ไอ ดี ไว้ไว้เล่น พี วี พี นะครับ เจ๊เคียว เต่า กิฟฟิน แล้วก็หัวกะโหลกเนี่ยซื้อติด ไอ ดี ไว้เพื่อไปเล่น พี วี พี แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เน้นทาง พี วี พี ก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อตัวพวกนี้ก็ได้ ตัวพวกนี้เนี่ย เอ่อเอาไปเล่นลงดันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ถ้าใครแบบสาย พี วี พี เลยแบบอยากใส่ พี วี พี เนี่ยคือแนะนำให้ซื้อเพราะว่า พี วี พี เนี่ยมันจะมี buff ตัวละครนั้นๆให้อยู่ สมมุติเจ๊เคียวได้ buff เนี่ยก็จะเก่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะอาจจะเล่นยากนะเพื่อนอาจจะด่าได้นะ <laughs> ประมาณนั้นนะโอเค ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องดาวกันทำไมถึงต้องทำเออเรียงตามเนี้ยซ้ายไปขวาเลยทำไมถึงต้องทำมังกรก่อนแล้วไปบีเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับมังกรเนี่ยเป็นตัวที่อย่างที่บอกมันมีประโยชน์นะครับการทำหกดาวเนี่ยยิ่งมีประโยชน์เข้าไปอีก ก็คือถ้าสมมุติเราไม่ทำหกดาวเนี่ยเราจะมีโอกาสแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะฟักไข่คือทุกสิบวิเนี่ยจะมีโอกาส สองจุดห้า แต่ว่าเมื่อเราอัพหกดาวเนี่ยโอกาสจะเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเพิ่มมาเท่าตัวหนึ่งถือว่าเยอะมากๆตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเกมนั้นเนี่ย ออกทุกเกมย้ำว่าทุกเกมแต่ว่าเออผมก็จะมีอ่ะ สองสาม ใบอาจจะมีใบหนึ่งที่แบบไม่ออกแต่ไม่ออกเนี่ยคือนานๆครั้งเลยนะหรือว่าผมไม่ได้แบบเออช่วง หกสิบเจ็ดสิบ wave อะไรเงี้ยคือแนะนำให้ทำตัวแรกเลยหกดาวถือว่ามีประโยชน์มากๆ buff damage ให้เพื่อน damage ตัวเองก็มีนะครับถือว่าเป็นฮีโร่ที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่เลยพูดงี้ดีกว่านะแนะนำให้ทำตัวแรกเลยก็คือถ้าเราผ่านทั่วไป แปดสิบ เนี่ยเราสามารถทำหกดาวได้เลยนะต่อไปก็จะเป็นหกดาวตัวต่อไปหกดาวตัวต่อไปเนี่ยแนะนำให้เป็นเอ่อพีเคแล้วกันอ่ะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะพีเคเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มี damage แรงอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเล่นคู่กับมังกรก็ได้มังกร buff damage ได้พีเคมังกรก็คือมี damage แหละแต่พีเคเนี่ยก็เสริมเข้าไปอีกเคลียร์มอนเนี่ยก็ได้นะครับเป็นตัวที่ damage แบบเวอร์วังอลังการมากๆนะก็คือพูดง่ายๆตอนเนี้ยผมทำมังกรสิบสองดาวพีเคหกดาวใช่ไหม damage แม่งพอๆกันเลยเนี่ยต่างกันแสนสองแสนเองเนี่ยคือถ้าสมมติมังกรล้านห้าเนี่ยพีเคเนี่ยจะอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่ จริง นี่แค่ หก ดาวกับ สิบสอง ดาวนะ คิดดูความต่างนะผมอัพอีกเป็น สิบสอง ดาวอ่ะพี่เคอาจจะมากกว่ามังกรเยอะเลย ถือว่าเป็นตัวที่ damage แบบดีมากนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยก็จะแค่ใช้พี่วัวเนี่ยแหละตัวทองนะครับประมาณนั้น แต่ถ้าเล่นเป็นเนี่ยตัวทองก็หาไม่ยากนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาแล้ว ซึ่งคลิปแรกๆผมจะบอกว่าบางทีตัวทองมันจะหายากใช่ไหม แต่จริงถ้าเราแบบรู้เทคนิคอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ตัวทองมันก็จะแบบหาไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแมวเหมียวนะครับ แมวเหมียวเนี่ยเป็นตัวที่มาจากกิจกรรมนะครับ ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันไม่ได้ซื้อไว้ จริงๆ ถ้าซื้อไว้ก็ดี แต่จริงๆแต่ตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจที่จะไม่ซื้อ เพราะว่า <laughs> ก็คือหินกูหาไม่ได้อะจะไปอัพหกดาวยังไงอะดูดิ คือผมสุ่มมาเยอะมากกันด้วย <laughs> คือแมวเนี่ยถ้าไม่ทำหกดาวก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่เก่งพูดอย่างนี้ดีกว่า คือเมื่อเราทำหกดาวเนี่ย skill นี้จะปลดล็อกตีทุกสามครั้ง damage แม่ง สามพันเปอร์เซ็นต์คิดดูดิ เออหนึ่งฮิตเนี่ยมันตีหนึ่งวิ เท่ากับว่าทุกสามวิเนี่ยมันจะทำ damage ให้ตัวนั้นเนี่ย สามพันเปอร์เซ็นต์เป็นตัวที่ตีบอสได้ดีมากๆนะครับ อาจจะเป็นตัวที่ตีบอสดีที่สุดในเกมแล้วล่ะมั้ง เห็นพี่จีนเขาใช้กันนะ ในการผ่านฝันร้ายอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ทำหกดาวเนี่ยก็กากนะครับ แนะนำถ้ามีแล้วให้ทำหกดาวทันทีนะหกดาวตัวต่อไปที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นผู้ยุตินะครับ อ่าผู้ยุติถ้าไม่ทำหกดาวเนี่ยมันกินเหรียญ clover ถึงสิบห้าเหรียญเลยนะ <laughs> ซึ่งมันเยอะนะ ผมแนะนำให้ทำหกดาวไว้ก่อน อ่าสำหรับผู้ยุติ damage เมื่อแปลงร่างเนี่ยก็ถือว่าเวอร์วังเหมือนกันนะ แรงมากๆนะครับทำหกดาวไว้ไวๆก็ดี ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนางฟ้านะครับนางฟ้าเนี่ยหกดาวก็ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ อืม ถ้าเก่งจริงๆเนี่ยต้องไปสิบสองดาว เอออย่างที่บอกผมทำสิบสองดาวมาแล้ว ผมก็คิดว่า <laughs> กูเอาไปทำพี่เคดีกว่า คือตัวมันไม่ได้กากนะเว้ย แต่ว่ามันติดปัญหาตรง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ บางทีตอนนั้นผมมี หกเจ็ด ตัวเงี้ยแม่งปิวหมดเลยอะไรเงี้ย มันก็เล่นแล้วหัวร้อนบ้าง ก็เลยคิดว่าจะทำนางฟ้าไปทำพี่เคดีกว่า จากประสบการณ์ที่ผมเล่นนางฟ้ามานะ ซึ่งตอนนี้ผมก็แทบไม่ได้เล่นแล้ว ในด่านทั่วไปผมก็จะเล่นแค่มังกรนะครับ มังกรก็แบกได้ สิบสอง ดาวเนี่ย หกดาวตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตู้นะครับ ตู้ก็ลดพลังการใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือที่ให้ทำตู้เนี่ยเพราะมันจะไป สิบสอง ดาวด้วยไง ต่อไปก็จะเป็นผีเสื้อ หก ดาว ผีเสื้อ หก ดาวเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพิ่มพลังเวทที่รับจากการร้องเพลงอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ปกติ skill เนี่ยจะ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอัพ หก ดาวปุ๊บก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัว สิบสอง ดาวที่ควรทำเป็นอันดับแรกๆนะครับ ซึ่งตัวแรกที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นมังกร แต่จริงๆแล้วมังกรกับพี่เคเนี่ยเราสามารถทำตัวไหนก็ได้นะ อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่คนดูแล้วกันว่าอยากทำตัวไหน แนะนำเลยสองตัวเนี้ยทำก่อนเลยก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำมังกรเพราะว่าผมทำมังกรก่อนไง สิบสอง ดาว มันสามารถแบกดัน แปดสิบ ได้เลยอะแต่ว่าพี่เคเนี่ยก็น่าจะแบกชิลเหมือนกัน แล้วก็เล่นยากเนี่ยก็สามารถแบกได้ด้วย มังกรเล่นยากเนี่ยจะลำบากหน่อย แบกแบกไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าพี่เคเนี่ยน่าจะแบกได้นะ สิบสอง ดาวอะแต่มันก็ต้องไป combo กับพวกค้อนพวกอะไรนะ แล้วก็มังกร สิบสอง ดาวเนี่ยก็จะมี skill เพิ่มมา หนึ่ง skill ก็จะเป็นนี่ครับ เพิ่มมา สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ายังไม่ สิบสอง ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้มังกรอย่างมหาศาลเลยนะครับ อย่างที่ผมนำคลิปไปก่อนนะเนี่ยเพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อไปก็อย่างที่บอก พี เค สิบสอง ดาวนะ ปลดล็อก skill นี้น่าจะแรงน่าดูอ่ะ ผมอยากทำ พี เค สิบสอง ดาวมากเลย ตอนเนี้ยจะทำตู้ สิบสอง ก่อน ตู้ สิบสอง แล้วก็จะทำไปทำ พี เค นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่ออีนางฟ้านะครับ ตัวนี้ก็คือ สิบสอง ดาวก็แค่เพิ่มเอ่อการบรรลุเทพมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แค่นี้แหละนะครับ ไม่อยากอธิบายเยอะ ทำมาแล้วช้ำใจ ต่อไปก็จะเป็นผู้ยุติ สิบสอง ดาวนะ ผู้ยุติ สิบสอง ดาวเนี่ยก็เป็นตัวที่ damage แรงอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้ทำ สิบสอง ดาวได้เลยนะ ทำแล้วแบบคุ้ม เอาไปเล่นในหลายด่านเนี่ยก็คุ้มนะ ยากก็ไปได้ทั่วไปอะไรเงี้ย พี วี พี ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะ ต่อไปก็ผีเสื้อ ผีเสื้อ สิบสอง ดาวเนี่ยก็ฟื้นฟูพลังเวทของ skill ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยผมไม่รู้มันบวกยังไงวะ แต่เท่าที่เดานะ ตรงนี้อาจจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้อาจจะเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่มีอยู่ คือตัวพวกเนี้ยทำแล้วคุ้ม ทำได้เลย มันไม่เสียหายนะ ต่อไปก็จะเป็นแมว แมว สิบสอง ดาวก็เออเอาไว้ตีบอส ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการแนะนำนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ตัดสินใจไม่ถูกนะว่ากูจะซื้อตัวอะไรดีวะ หลังจากซื้อเสร็จเนี่ยจะทำตัวไหนก่อนดีอะไรเงี้ย หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ให้กับคนดูนะครับ ก็ก่อนจบเนี่ยขอเกริ่นก่อนนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสุ่มกาชาแล้วกัน นี่ผมดองไว้แล้ว สองพัน คือจริงๆอ่ะผมกดแพ็คมานะเพื่อนๆ นี่แพ็คนี้มา แล้วก็ เออแพ็คนี้อีกนะครับ นี่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ผมจะให้ดูความเกลือของผม <laughs> คือก่อนแล้วเนี่ยผมก็แบบไม่ได้ดองหรอก มีร้อยสุ่มร้อยมีร้อยสุ่มร้อย โอ้โห เกลือชิบหาย ดูเงินดิ ล้านสอง เงินตัวนี้เนี่ยบ่งบอกว่าผมไม่มีหินอัพนะครับ เนี่ย ผมไม่มีหินอัพนะ เออ ดวงอะไรจะเกลือขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสุ่มกาชานะครับ